สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาอีกแล้ว พี่น้องมาอีกแล้ว คุณแม่มาอีกแล้ว มาเจอของดีพี่น้องจ๋ามาเบิงโอ้ย ของแสบของแสบพี่น้องของแสบ ของแสบมันมีอยู่นี่ เบิงพี่น้องหมากไฟจ้า หมากไฟปาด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  ย่อยย้ำยางพี่น้องแต่มันยังบ่สุกค่ะพี่น้อง ยังบ่สุกยังบ่สุกยังบ่สุกปานใดคือสิสุกเนาะพี่น้อง ของเพิ่นพี่น้อง <laughs> อุ้ยมาขอไทย คัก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  พุ่นนะดกคักเด้อพี่น้องพุ่นเต็มต้น แม่นเบิดเลยน้ำล้ำต้นนี่ นี่ ยังลงมานี่ หอยตกต้นตกต้นอยู่นี่แม่นระเบิดเลยพี่น้องนี่หอยตกต้นอยู่นี่ พุ่นนะ หลายคักเต็มต้นพุ่น หมากไฟ หมากไฟหมากไฟ มันยังบ่ตึงค่ะพี่น้องมันยังบ่สุก หน่อยย่ำยางลงมาพี่ หน่อยลงมาต่ำๆพี่แมนเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ แมนเบิดแมนเบิดแมนเบิด มดแดงก็หลาย มันเป็นไปเบิดตามงาพี่น้อง งาไปฮอดไส มีฮอดหัน ห้องมดแดงก็เต็มต้น พี่น้องเบิ่ง เหลื่อม เหลื่อมมันบ่เห็นหน่วย หมากไฟหมากไฟ หอยตกโต๊ะตกต้น เอาจำนี่ละพี่น้อง